เริ่มออกเดินทางนะคะ ถ้าเราไป ประจวบคีรีขันธ์เราต้องผ่านแน่นอนนะคะ เพชรบุรีตรงนี้มีชื่อเสียงมาก ในเรื่องของน้ำตาลลูกตาลนะคะ แล้วผลิตภัณฑ์ต่างๆ มาต่อกันที่อาหารนะคะ ที่ร้านสวัสดิการร้านนี้คืออาหารอร่อยราคาไม่แพงนะคะ วิวสวยบรรยากาศดีค่ะ ตรงนี้ก็คือถ่ายรูปฉ่ำๆไปเลยนะคะ ถ้าไปถึงทับสแกก็ต้องกินร้านนี้เลยค่ะ อาหารคือหลากหลายเยอะมากค่ะ น้ำพริกก็อร่อย เพชรบุรีก็ต้องมาถ่ายรูปกันที่ต้นตาลนะคะ ที่แปลงขนาดรวบรวมพันธุ์ที่มีพื้นที่ขนาด 13 ไร่นะคะจำนวนตาลเยอะที่สุดในประเทศไทยนะคะ แล้วก็ ฝ่าฝูง พระโคนะคะ นางก็เดินด้วยความสง่างามนะคะ อยู่บนท้องถนน ถ้าจะเข้ากรุงเทพตรงบางตะบูนก็จะมีร้านที่อร่อย อันนี้ก็คือครัวทศพลค่ะ ร้านนี้ก็คืออร่อยนะคะ รสชาติดีนะคะ บางตะบูนขึ้นชื่อว่าที่นี่นะคะ แหล่งอาหารดีมีคุณภาพ ป่าชายเลนแหล่ง เพาะพันธุ์สัตว์น้ำวัยอ่อนนะคะ แล้วก็ อาหารทะเลหาง่ายราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็ที่นี่ก็คือฝีมือทำกับข้าวเชื่อมือได้เลยนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ใบชะครามก็ต้องสั่งนะคะ อย่าลืม แล้วก็อันนี้ก็ปลาฉลามผัดฉ่าค่ะ ไข่เจียว หอยนางรมนะคะยำปลาหมึก ต้มส้มปลากระบอกก็คือทุกเมนูนี่คือบอกเลยว่าอร่อยมากนะคะ ร้านนี้ก็คือรส อันนี้รสชาติที่ถูกต้องของเมนูเขานะคะ แล้วก็ ท่านใดที่ผ่านมาทางนี้นะคะ คือไม่ไกลจากกทมนะคะ ก็คือลงมาก็คือ เขตรอยต่อนะคะ สมุทรสาครสมุทรสงครามกับตรงที่เป็นเพชรบุรีนะคะ บางตะบูนนะคะ ต้องสั่งนะคะ และเราก็ เวลาที่ วิ่งรถเส้นนี้มันจะเป็นนาเกลือกัน เยอะมากนะคะ บริเวณนี้แล้วก็ข้างทางก็จะมีขายนี่นะคะ ปูที่เป็นก้ามปูโตๆนะคะ อันนี้ก็คือราคา 200 บาท หรือประมาณสัก100กว่าบาทนะคะไม่ถึง 200 100กว่าบาทเนี่ยก็คือเขาจะทุบๆให้แบบนี้เลยก็คือ เนื้อแน่นอร่อยนะคะ ปูก้าม โดยเฉพาะเลยค่ะ ปูเนื้อก็คือ สั่งรับประทานชิวๆได้นะคะ เป็น มื้ออาหารมื้อหนึ่งที่ได้ชื่อว่าเป็น ปูแน่นๆ เต็มๆคำนะคะ มีขายอยู่ริมทางบางตะบูนนะคะ อันนี้คุณแม่ค้าก็เอาใส่ถุงให้ ถ้าเดินทางขึ้นมาที่โคราชนะคะ เรามาเจอร้านนี้ก็คือ เขาใหญ่ร้านนี้ก็คือ เหมือนไม่ต่อเนื่องนะคะ แต่สามารถต่อกันได้ <laughs> Eleven Scale นะคะ ร้านนี้คือตกแต่งสไตล์แบบ ผู้ดีอังกฤษนะคะ แล้วก็มีสิ่งของของสะสมที่เป็นลักษณะของเก่าของโบราณนะคะ ที่เขาเก็บสะสมแล้วเขาก็เอามาจัดแสดงรวมทั้งภาพวาดต่างๆ กระทั่งทางเดินห้องน้ำก็คือยังมีภาพอะไรที่บ่งบอกถึงความเก่าแก่ในศตวรรษที่ผ่านมานะคะ ในเรื่องของความหลุยความวิกตอเรียนะคะ อันนี้ห้องน้ำขนาดตรงหน้าห้องน้ำนะคะชายหญิงแยกกันแบบนี้นะคะ ก็คือยังมีรูปคลาสสิกคลาสสิกมีมุมสวยๆ ให้เราไปถ่ายรูปน่ารักน่ารักนะคะ บริเวณข้างหน้าก็จะมีดอกหญ้า ทุ่งหญ้าแล้วก็มีการสร้างสถาปัตยกรรมที่ให้มันสอดคล้องกับต้นไม้ในธรรมชาติที่เขามีอยู่นะคะ เราเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามันกลมกลืนมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะของทางเดินสามารถชมวิวธรรมชาติ แล้วก็มีก้อนหินอะไรต่างๆ คือทำให้มันดูลงตัวมากๆเลยค่ะ